สวัสดีครับผมวันนี้จะมา บอกราคาพระที่ผมเช่ามาเมื่อช่วงประมาณสี่เดือนที่แล้วนะครับ คือตอนนั้นเป็นช่วงที่ราคาพีคมากๆครับของหลวงพ่อรวยนะครับหลวงพ่อรวยปราสาททิโกนะครับ เหรียญช่วงนั้นเลื่อนสมณศักดิ์เนื้อล่างๆนี่ขึ้นไปถึง สองหมื่น ลงยานี่ขึ้นไปถึง หกหมื่น นะครับ อันนี้เป็นรวยชนะจนนะ รวยชนะจนออกมูลนิธินะครับ เป็นเหรียญรวยชนะจน จะมีรุ่นพี่คือ รุ่นชนะจนห้าหกครับปีห้าหก อันนี้เช่ามาตอน ห้าพัน ครับพี่แต่เล่นกันสูงสุดอะอยู่ที่ แปดพัน ครับ แปดพัน บาท เหรียญสวยครับความคมชัด รุ่นนี้ก็เก๊เยอะครับ อืมแต่จมูกแตะนิดนึงนะครับเลขสามหลักเลขสามหลักนี่ก็จะแพงขึ้นไปอีกนะครับ เลขสามหลักเลขเบิ้ลเลขตองเลขเรียงนี่คือจะแพงขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้คือหลวงพ่อรวยนะครับตอนที่ผมเช่ามา เช่ามาเหรียญละ ห้าพัน ราคาตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณเหรียญละ สองพัน ถึง สามพัน ได้มั้งผมไม่ได้ตามนะครับช่วงนี้เก็บแต่หลวงพ่อพัดนะ ช่วงนี้เก็บแต่หลวงพ่อพัดครับ เช่ามาสองเหรียญครับปล่อยไปเยอะและปล่อยขาดทุนไตรมาสกับเลื่อนสมณศักดิ์นะครับปล่อยขาดทุนไปเยอะมาก เช่ามาสองเหรียญเหรียญละ ห้าพัน นะครับรวยชนะจนมูลนิธิ ตอนนั้นเล่นกันก็ราคาขึ้นเราก็ไม่ปล่อยครับมันอยู่ที่ความชอบของเรามากกว่า ว่าเราพอใจในราคาไหนนะผมก็ ถ้าเกิดย้อนเวลาไปได้ผมก็คือปล่อยในราคาที่สูงสุดตอนนั้นนะครับเพราะว่าเก็บมามันติดมือแล้วปล่อยขาดทุนไปเยอะก็เลยยังไม่กล้าปล่อยเพราะว่า ก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรขนาดนั้นนะครับ คือเก็บไว้ก่อนรอราคาขึ้นอาจจะปีหน้าก็ได้นะผมถ่ายคลิปนี้ไว้ดูเผื่อปีหน้าพระอาจจะราคาขึ้นแล้วผมจะกลับมาดูคลิปตัวเองนี่คือเลื่อนสมณศักดิ์ เลื่อนสมณศักดิ์อันนี้เนื้อล่างๆนะครับเป็นเนื้อทองแดงครับเนื้อเงินขึ้นไปถึง สี่ถึงหกหมื่นนะครับอยู่ที่สีเขียวสีน้ำเงินสีแดงแต่สีแดงจะแพงสุดครับ เลื่อนสมณศักดิ์อันนี้คือเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ เหรียญเก๊เยอะแยะมากมายครับพี่เหรียญเก๊เยอะมากครับรุ่นนี้ เหรียญเก๊เยอะมากอันนี้เช่ามา หมื่นห้าพัน นะครับพี่เช่ามาประมาณสามองค์ไม่ลงยานะ เช่ามาหมื่นกว่าบาทหมดปล่อยไป เจ็ดแปดพัน ขาดทุนก็ต้องยอมครับเพราะว่าเราไม่ปล่อยตอนราคาสูงเองนะเราเลือกที่จะเก็บรอราคา มันมีกระแสดราม่าหลายอย่างนะครับช่วงนั้นตอนที่หลวงพ่อรวยกำลังจะ กำลังลงนะช่วงนั้นเขาเรียกว่าขาลงนะเพราะว่าขาขึ้นก็ขึ้นมาสุดๆเหมือนกันนะครับจากราคาเหรียญละ สี่ห้าพัน น่ะตอนที่ผมเริ่มเช่านะไม่ใช่ตอนแรกเลยนะ จากที่ผมเริ่มเช่า สี่ห้าพัน ขึ้นเป็นถึงสูงสุดถึง สองหมื่น นะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นี้ ขึ้นสูงสุดถึง สองหมื่น ผมก็ไม่ปล่อยนะครับ แล้วก็มาเก็บติดตัวใจก็อยากจะปล่อยถึงตอนสูงสุดเลยครับแต่ว่าตอนนั้นคือยังไม่อยากปล่อยอยากเก็บครับ จะมีชุดกรรมการนะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นี้จะมีชุดกรรมการ ลงยาเขียวลงยาแดงลงยาน้ำเงินนะเป็นเนื้อเงิน ส่วนเนื้อทองแดงก็จะมีลงยาแดงลงยาน้ำเงิน ส่วนกรรมการก็จะเป็นกระไหล่ทองลงยาฟ้าสวยครับแต่ผมปล่อยไปแล้วเช่ามาสองหมื่นปล่อยไปตอนหมื่นสองนะครับ เหรียญรุ่นนี้ อันนี้ก็หัดถ่ายนะ เก็บไว้ดู ตอน นี่ก็เป็นเนื้อเงินครับนี่เป็นไตรมาสไตรมาสหกศูนย์เป็นเนื้อเงินหลวงพ่อรวยเหมือนกันครับอันนี้เช่ามาตอน แปดพัน แปดพัน กว่า ตอนนี้น่าจะเหลือ สองสามพัน แล้วมั้ง ไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเหลือ สองสามพัน แล้วครับไตรมาสนี่คือดูความคมของไตรมาส เลขสามศูนย์ครับเลขต้นๆด้วยนะตอนนั้นเห็นมีคนรับซื้ออยู่แต่ก็ไม่ได้ปล่อยอีกครับ มาปล่อยตอนนี้ก็ขาดทุนแล้วปล่อยไปหลายเหรียญแล้วครับ ตอนนี้ที่เก็บที่เลือกเก็บก็คือหลวงพ่อพัดครับหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนตอนนี้นี่กำลังมาแรงมากเลยครับ ศูนย์จงศูนย์จองอะไรเลื่อนไปที่ไหนก็มีแต่ยอดจองนะครับ ยอดจองหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับตอนนี้ ตอนนี้คือยืนหนึ่งเลยคือให้หลวงพ่อพัดเลยครับกระแสแรงมากๆกระแสแรงมากๆครับพี่ อาจจะเป็นรุ่นที่ผมเก็บตอนแรกจะเป็นนี่เลยครับเสือคาบดาบ เสือคาบดาบอันนี้เป็นเนื้อนวะ เป็นเนื้อนวะ น่าจะเป็นหน้าทองคำนะ หน้าทองคำหรือเขาเรียกว่าชุบทองนะผมก็ไม่แม่นเหมือนกันนะ จะให้ดูความสวยอันนี้เป็นเป็นขี้บล็อกนะครับดำๆนี่คือขี้บล็อก อันนี้เลขโค้ดจะอยู่ข้างหลังตอนนี้ก็มีเก๊แล้วครับเก๊ออกมา เลขโค้ดจะอยู่ข้างหลังนะ ไอ้เบอร์นี่น่าจะบังอ่ะ อันนี้เป็นเลขโค้ดห้าตัวเดียวครับเช่ามาในราคา สามพัน บาทครับเหรียญนี้ผมเช่ามาในราคา สามพัน บาทครับ เหรียญนี้เช่ามาในราคา สามพัน บาท เป็นเนื้อนวะนะครับเลขห้าเป็นรายการอันนี้จะเป็นเลขรายการของซีลเดิมวัดนะครับ จะเป็นเลขซีลเดิมของออกมาจากวัดเลขโค้ดจะอยู่ตรงนี้นะ เลขโค้ดจะอยู่ตรงมุมนี้เลขห้าตัวเดียวนะครับ เช่ามาในราคา สามพัน บาท ผมอยากรู้ว่าผมกลับมาเปิดคลิปนี้ดูแล้วราคาพระจะไปเท่าไหร่นะจะเก็บยาวๆเลยครับ นี่ก็คือเสือคาบดาบ อันนี้เป็นเนื้อเขาเรียกว่าพายเงินคือเอาง่ายๆก็คือพ่นเงินแหละครับเป็นเนื้อพ่นเงินหน้าหน้าชุบทองนะครับ อันนี้ก็เป็นเนื้อพ่นเงินหน้าชุบทองนะครับสวยงามครับอันนี้อันนี้สวยนะ เงินนะครับเลขโค้ดเป็นเนื้อพายเงินนะเลขโค้ดสามศูนย์สามนะครับสวยคมดูความคมของเหรียญ หนวดเสือนะครับ อันนี้คือเสือหนึ่งมีภาคสองมาแล้วนะ มีภาคสองแล้วกำลังจะมีภาคสามครับสิ้นปีน่าจะเป็นสิ้นปีนี้นะ สิ้นปีน่าน่าจะมีภาคสามนะครับ นี่คือเสือคาบดาบเสมาเสือคาบดาบสอง อันนี้คือเสือสองที่เพิ่งออกมาเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะตอนนี้ผมถ่ายเดือน กันยานะครับ ออกมาเดือนที่แล้วอันนี้คือเสือสองนะครับเสือสองเมื่อเทียบกับเสือหนึ่งแล้ว อันนี้คือครึ่งองค์ครับ ครึ่งองค์นะ เต็มองค์ไม่มีนะเสือสองจะเป็นครึ่งองค์อย่างเดียวนะครับเลขโค้ดอันนี้สวยครับอันนี้ผมเช่ามาในราคา หนึ่งพัน บาท เช่ามาลุ้นเองเอามาสิบลุ้นนะครับเปิดอันนี้ได้ดีที่เหลือปล่อยปล่อยเป็นลุ้นไปหมดแล้วครับ ผมปล่อยเป็นลุ้นหมดแล้ว นี่เลขโค้ดสี่ห้ารวมได้เก้านะครับเช่ามาในราคา หนึ่งพัน บาทปล่อยเป็นรุ่นละ หนึ่งพันห้าร้อย เก็บติดมือไว้หนึ่งเหรียญนะครับ เก็บติดมือไว้หนึ่งเหรียญเก็บไว้ดูราคาว่ามันจะขึ้นไปถึงไหน เดี๋ยวเก็บไว้ดูราคานะ ส่วนนี่คือเหรียญที่ เป็นเหรียญที่ผมชอบส่วนตัวแล้วกันอะ เป็นสิ่งเหรียญที่ผมชอบส่วนตัวชอบมากๆเลยครับสิทธิโชคนี่เป็นเหรียญที่เหมือนหลวงพ่อพัดที่สุดนะในความคิดส่วนตัวผมนะ ผมว่าสวยมากเป็นเหรียญที่สวยที่สุดแหละเหรียญเนี้ยผมเป็นเนื้อปอกลูกปืนซาตินนะครับ ผมได้มาในราคา สามพันสองร้อย บาทนะครับเหรียญนี้แต่จมูกจะเปิดๆหน่อยละ ดูความคมของเหรียญครับพี่เหรียญเก๊นี่เยอะนะครับรุ่นนี้ เก๊เยอะเก๊ออกมาแล้วครับ เหรียญดุจมีชีวิตเลยนะดุจมีชีวิตจริงๆนะครับเหรียญนี้ ไฟผมอาจจะมืดๆหน่อยนะแต่ก็สวยดูอะดูให้รู้เห็นว่ามันสวยครับ เหรียญนี้สวยจริงๆนะ ดุจมีชีวิตเลยครับฉายาสิทธิโชคเหรียญมีชีวิตนะครับ นี่คือด้านหลังนะ ตอกปอปลานี่คือเป็นปอกลูกปืนนะครับพี่ปอกลูกปืนซาติน ผมก็เพิ่งรู้จักตอนมาเล่นหลวงพ่อพัดนี่แหละครับเป็นเนื้อปอกลูกปืนซาตินนะครับพี่เลขเลขโค้ดนี่จะอยู่ฝั่งนี้อันนี้จะเป็นตอกเนื้อนะ จะเป็นตอกเนื้อ เช่าในราคา สามพันสองร้อย ไม่รู้ว่าเปิดคลิปนี้ดูปีหน้าจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่นะครับ เป็นเหรียญที่สวยมากครับเหรียญนี้สิทธิโชคปอกลูกปืนเมื่อก่อนมีเยอะครับจับพระขาย เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับเก็บ เดี๋ยวนี้มีแต่ยอดจองขายยอดจองกันเยอะมากครับเลื่อนไปไหนก็มีแต่ใบกระดาษ ขายยอดจองรุ่นนู้นรุ่นนี้รุ่นนู้นนะเพราะว่าแต่ละคนก็อยากจะได้ราคาวัดกันทุกคนแหละ ยอดจองออกมาลังละหมื่นแปดรุ่นละแปดร้อยแปดสิบบวกมาหน่อยก็รุ่นละสองร้อยห้าสิบคนก็สู้ยันรุ่นละพันสองพันนะครับ ตัวอย่างล่าสุดอย่างเจริญพรล่างนี่ ราคาจองสองหมื่นกว่าสามหมื่นออกมารุ่นละสองพันครับลังละสองแสนอ่า สุดยอดไหมอันนี้ก็เป็นรุ่นนี้ผมตัดเข้ามาหกสิบแปดรุ่นนะครับอันนี้เป็นรุ่นรวยเพิ่มทรัพย์ รวยเพิ่มทรัพย์นี่เพิ่งออกประมาณอาทิตย์ที่แล้วมั้งครับอันนี้เหรียญหน้าหลวงพ่อไม่ค่อยสวยนะครับน่าจะเบี้ยวเบี้ยวนะ หน้าหลวงพ่อจะเบี้ยวเบี้ยวนะครับ หน้าหลวงพ่อจะเบี้ยวเบี้ยว รุ่นนี้หน้าหลวงพ่อจะเบี้ยวๆนะบอกตรงๆแบบว่าไม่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 ไอ้นี่เลยนะ หน้าหลวงพ่อเบี้ยวครับตรงมุมปากนี่จะเบี้ยวครับตรงมุมปากจะเบี้ยวนะ เหรียญนี้ได้ความสวยตรงลงยาขอบครับแล้วก็นี่ครับข้างๆนี้นี่นี่ข้างๆนี้ จะเป็นลายกระหนกสวยงามลงยายอมรับว่าเหรียญนี้ลงยาสวยครับและจะตัดขอบด้วย เป็นรุ่นแรกนะที่ผมเห็นว่ามีลงยาแล้วก็ตัดขอบครับลงยาเขียวขอบแดงนะน่าจะเป็นรุ่นแรกที่ผมเคยเห็นนะ ผมเอามาแปดเอ้ยหกสิบลุ้น อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเนื้อเงินนะ เลขหกสี่รวมสิบ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงิน เหรียญนี้ก็เก็บเก็บไว้เฉยๆครับไม่ไม่ไม่ส่วนตัวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าหน้าไม่ค่อยสวยหน้าไม่ค่อยสวยเหมือนหลวงพ่อนะ หน้าไม่ค่อยสวยเหมือนหลวงพ่อนี่อีกเหรียญหนึ่งที่ผมชอบครับเป็นเหรียญมหากาพย์เออเป็นเหรียญมหากาพย์ อีกเหรียญหนึ่งที่ผมชอบคือมหากาพย์ครับคือ จะพูดว่ามันสวยคือรายละเอียดมันครบครับเหรียญนี้ ผมว่าไม่แพ้เสือคาบดาบนะแต่ราคาเชื่อไหมครับว่าสองเหรียญเนี่ย ราคาออกมาเนี่ย คือต่างกันลิบต่างกันน่ะ เนี่ย อันนี้เจ็ดร้อยครับ อันนี้ออกมาก็พันห้าแล้วอะ เนี่ย คือราคาต่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ อยู่ที่คนเล่นนะอยู่ที่ระหว่างคนสองคนแต่ไม่ใช่ใช่คนสองคนน่าจะเป็นคนหลายคนนะ อยู่ที่คนชอบด้วยครับว่าให้ราคากันยังไงนะ เหรียญรุ่นนี้ผมบอกตรงๆว่าสวยเหรียญมหากาพย์เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมชื่นชอบรองจากสิทธิโชคนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมชอบนะครับ สวยนะครับดู ดูขอบ หัวนะครับ ดูหน้าหลวงพ่อนี่เหมือนนะผมว่าเหมือนหลวงพ่อนะ และสวยด้วยหน้าด้านหน้ายังขนาดนี้แล้วมาดูด้านหลังนี่ครับโอ้โห ด้านหลังนี่คือสุดๆนะครับ ขอบดูดีแบบอือหือ ขอบคือผมผมชอบมากเลยครับ การรายละเอียดของเขาอ่ะ นี่น่าจะเป็นผลงานสร้างของน่าจะเป็นพี่เอกเมืองเหนือผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะผมไม่ค่อยได้ตามอันนี้จะเป็นเลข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 ตองสองนะครับอันนี้ผมเก็บเช่ามาพันห้าเช่าบวกเขามาอีกทีครับ ความสวยดูกระหนกดูลายเนี่ยนะโอ้โหคมสุดๆครับเหรียญนี้คมมาก เก็บรายละเอียดเขาสุดยอดนะ แต่แปลกราคาไม่ไปเหมือน ตอนนี้คือพระออกเยอะมากๆครับ คือเดือนหนึ่งนี่แทบจะห้าสิบรุ่นได้มั้งวันหนึ่งปลุกเสกในโบสถ์ห้ารุ่นอะปลุกเสกทีหนึ่งนะ รุ่นที่กำลังออกนี่ก็จะเป็นวันที่ยี่สิบสองกันยานี่จะเป็นรวยชนะจนเก้าเก้าครับแล้วก็เอราวัณ เอราวัณเออเอราวัณรุ่นที่น่าจับตามองคือรวยชนะจนเก้าเก้าเอราวัณพันล้าน แล้วก็รุ่นที่ออกแล้วแต่ว่ายังส่งของไม่ค่อยถึงก็จะเป็นเจริญพรล่างนะครับ รอจากศูนย์หัวจองปล่อย วันที่สิบเก้า ยี่สิบเห็นข่าวเข้ามานะแต่เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ผมชื่นชอบพิเศษเลยนะครับสวย อันนี้เป็นเลขตอง อันนี้ก็เป็นชุดกรรมการครับอันนี้ผมก็ตัดเข้ามาอีกทีนะครับไม่ได้เช่าราคาจองนะเหรียญไหนสวยก็ไม่ค่อยได้เช่าราคาจองไม่ได้จองไว้เลขหกแปดครับรวยทางเดียวเป็นชุดกรรมการครับตอกกอไก่ชัดเจนนี่